WhiteBearZ。
สร้าง Capsule ทำอย่างไรนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพราะว่าผม WhiteBearZ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายการสร้าง Capsule ของ Meister กันนะ หลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพ Meister แล้วเนี่ยตัวหัวหน้าสมาคมเราก็จะให้หนังสือ Machine Creation Guide มานะ เอาไว้สร้าง สอง Capsule สอง ประเภท ก็คือ Device Capsule กับ เอ บี อาร์ Capsule ตัว Device Capsule เนี่ยมันก็เอาไว้ใช้ สอง skill นี้นะฮะ ก็คือ Activate Attack เป็น skill ที่เอาไว้ติดที่ตัวเราหรือปาร์ตี้นะครับสร้าง Damage AOE โดยรอบ เจ็ดคูณเจ็ด ช่อง Attack ตามตัวละครที่ติดนะ แล้วก็ตัว Activate Defense Device อันนี้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม Def และเพิ่ม Res ด้วยที่เป็น สิบ Stat เป็นตัว Def นะฮะ อยู่ได้ ห้า นาทีนะฮะ อันนี้เป็น Attack อันนี้เป็น Def ใช้ดีครับ สอง อันนี้ แล้วก็ตัว เอ บี อาร์ Device Capsule ก็เป็น Capsule ประเภทที่ สองสำหรับเรียกสัตว์เลี้ยงหุ่นยนต์จักรกลของเราออกมานะฮะ เนี่ยก็เอามาใช้แถวนี้นะ เรียก สี่ ตัวนี้ ต่อมาครับ ซื้อของที่ไหนที่มันเขียนว่า Mini Furnace Oricon Hammer ก็ซื้อที่สมาคมพ่อค้าเก่าของเรานะครับ ที่กิฟต์ด้านขวาล่างครับ อ่ะ เข้าตามผมมาเลย อ่า ทีนี้ก็คุยกับ เอ็น พี ซี นี่นะครับ Hit Stopper นะ เลือกซื้ออุปกรณ์ตีเหล็ก อ่า ในนั้นมันเขียนมินิ แต่ของจริงๆมันชื่อ Portable Furnace คือมันอันเดียวกันแหละ ก็ซื้อนะครับ อ่า เนี่ยเห็นป่ะ ซื้อปุ๊บเป็น Mini Furnace ละ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะค้อนใช่ไหมค้อนเราต้องซื้อ Oricon Hammer อ่ะ อยู่นี่นะ อันละ ห้าพัน โอ ซี ไม่ได้ เจ็บมาก อ่า แบบนี้ แล้ว เอ่อ น้ำมันล่ะ น้ำมันซื้อที่ไหน ก็เราก็เล่นพ่อค้าจนเป็น Mechanic กันมาแล้ว น้ำมันก็อยู่ในร้านขายอาวุธทุกร้านนะฮะ เราก็บีวิง ผมขออนุญาตไปร้านขายอาวุธที่ผมถนัด จริงๆเดินขึ้นไปก็ได้นะ เห็นรูปดาบข้างบนนั่นไหม ผมถนัดร้านนี้ แล้วเราก็ซื้อน้ำมันจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบสิ้นเปลือง นี่น้ำมันนะ สมมุติเอามา สามพัน ถังนะ อ่า เท่านี้เราก็จะมีวัตถุดิบครบแล้วนะฮะ ก็มีค้อน Oricon Hammer นะฮะ แล้วก็มีตัว Mini Furnace แล้วก็น้ำมันนะ ตามสูตรในหนังสือ อันนี้ Mini Furnace Oricon Hammer แล้วก็ Magic Gear Fuel เนี่ย น้ำมัน หลังจากที่ผมทดสอบนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใช้ stat สายบู๊ อัพแค่ Dex ไม่มี Luck ไม่มี Creative แล้วก็พยายามอัพยาปั๊มยาเข้าไปเอาพีทมาช่วยใส่รองเท้า Lucky Day ช่วย ยังไงมันก็ออกได้แค่ เจ็ด กับ แปด ขวดครับสำหรับ Capsule ไม่ออก สิบสอง max ตามที่เขียนไว้ในคำอธิบาย ในการทำให้ติด สิบสอง ขวดตามคำอธิบายนั้นจะต้องอัพค่า Creative ด้วยครับ ก็มันมีช่วงที่รี skill รี status ผมก็รีเป็นสายทำขวด คืออัพ Dex Luck แล้วก็ Creative เต็มนะครับ ก็มีโอกาสออก สิบสอง ขวดให้เห็นกันด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่มารับชมนะฮะ ใครเข้ามาแล้ว ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจช่อง WhiteBearZBank ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ